กอก
เนี่ย
เก็บ
ป้า
ฝรั่งไรเม็ด
นี่เข้าสวนเข้าดง มีแต่ของกินเยอะแยะเย้
นี่เด้ตัวนี้หน่วยงามอยู่
มามามา
นั่นละสองหน่วย
เออ
หน่วยเยอะแยะนี่
มามาถือ
เก็บฝรั่งนะคะกินฝรั่ง
เก็บฝรั่งกัน พาเข้าสวนเข้าดง
อพยพมา <laughs> มาอยู่ป่าฝรั่ง
ยกมาเข้าสวนสบายใจเย้ สวย มาเก็บฝรั่งบ้านป้าลินไหน เย้ โอเค ที่ใบเตย
บักขามยักษ์บักขามเขาอะไร
โบโบ
เขาดองขาย ที่ไฟสมัยโบราณเนี่ยสมัยใหญ่เฒ่าเกิดมาก็เห็นโลด
มาให้อาหารปลา
บ้าน นางลิน อยู่ในสวน บ้านสวนบ้านสวน มีบ่อ เลี้ยงปลามีกอไผ่ มะม่วงมี หมดทุกอย่าง ที่กินได้ขายได้
ใกล้สระได้เลยมันเติมปลาดุกใหญ่
ตกไป
ปลาดุกใหญ่
ปลาเยอะแยะ
โอ้ บัวมาถ่ายรถเกิด
เนื้อปลาดุกใหญ่ยังไม่จับต้นไหนเลยไอ้โบเห็นปลาดุกใหญ่ไงเมื่อกี้นั่นไงปลาดุกใหญ่ หลอน
ถ่ายอยู่ได้นี่ ดีๆเลยพบตา
น่ากลัว แม่มันคือเรื่อง ไงบอ
ครับ
พูดปลาดุกยักษ์ ยามอหลายมันตกปลาดุกยักษ์เห็นแล้ว
ความเห็นเหรอบอก
ถอยไกลๆมันจะตกนะเอาประทัดตายก่อน ตายแน่ตาย
อันนั้นปลาดุกแยะ
นู่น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 นั่นนั่น
สระ
ปลาดุกยักษ์
พูดปลา
ลึกมากสระลึกมาก
ปลานิลปลาหมอ
ปลาดุกยักษ์ ร้านนี้
สระ
พอดีเป็น
นั่นนุ่มเห็นไหมน่ะมันลึกเท่านั้นหรอมันลึกเลย เห็นไหมสายยางอ่ะลึกเท่านั้นแหละ มันเห็นสายยางมันโผล่ตรงนั้นนั่น
นี่หน่วยเขาเฮ็ดแบบนี้มันจะขึ้นดี
ถ้ายังลึกประมาณตรงเดียวลง
เห็นนะ
ยายงอกเก็บมักพริกนี่ไปเอาถุงมาใส่นี่มักพริกนี่
ถุงสารบัญ
พริกก็มีฝรั่งก็มี
พริกก็มี
ถุงบ่มีบ่ะ
เอา คือว่าบ่มีเนาะบาดนี่
มะขามก็มีโหเต็มต้นเล
สาม
ยยางดกมะขามหวาน
โอ้หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่มีหมด
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
สุกแล้วบ่นี่ โอ้ <laughs> กินหน่วยหนึ่ง <laughs>
<laughs> เอาสุกพร้อมน้อยสุกก็มีน้อยอ่อนก็มี
เพิ่ม
สุดยอดสุดยอด
ซิมมันกัน
เออ พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
อืม อร่อยมาก
<laughs> มีความสุขมีความสุข <chuckles>
<laughs> หนาว